วันนี้ก็เป็นคืนแรกที่ทางคณะสงฆ์ ได้สวดมาติกา และก็ พระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์แปลเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่ คุณเจาวริศยามดี ซึ่งได้จากครอบครัวและก็ญาติพี่น้องไป นะวันนี้ก็ถือว่า นะ ก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันช่วงบ่ายจะมาก็ไปดูช่าง เขากำลัง นะทำศูนย์เด็กวัดนะเห็นว่าช่างบอกว่าพระอาจารย์เกิดอุบัติเหตุหน้าวัดก็เลยออกไปดู ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะเป็นคนบ้านเราไปเป็นคนบ้านเรา ฉะนั้นการขับขี่ต่างๆนะโดยเฉพาะ นะจักรยานยนต์หรือรถยนต์ต่างๆต้องระมัดระวังช่วงนี้มีกองข้าว เนื่องจากเป็นนะถึงคราวเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวฉะนั้นจะมีสิ่งกีดขวางตามถนนนะถ้าเราไม่ ระมัดระวังหรือว่านะขับด้วยความเร็วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ ถ้าขับช้าๆหรือว่าไม่ขับไปแต่พอดีอย่างนี้มันก็โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็ จะยากอยู่แต่ถ้าไปเร็วต่างคนต่างเร็ว โอกาสเสี่ยงสูงที่จะเกิดนะอุบัติเหตุเหมือนอย่างวันนี้นะ ก็จะเป็นเครื่องเตือนสติใจเตือนใจให้พวกเราได้ระมัดระวังมากขึ้น ในการดำเนินชีวิตนะ โดยเฉพาะนะ นายชาวลิตก็ยังอายุยังไม่เยอะนะ เป็นวัยที่กำลังทำงาน ถ้าเรา รู้จักนะ ระมัดระวังมีสติสัมปชัญญะให้มากในการขับขี่ นะชีวิตของเราก็อาจจะอยู่ได้ นะมากกว่านี้นะ หรือว่าชีวิตของคนตายก็จะอยู่ได้ยาวกว่านี้ แต่บางอย่างเป็นเรื่องของเวลา นะพอความตายมาถึงนี่มันไม่ได้บอกว่าเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็น คนเฒ่าคนแก่พอถึงเวลาก็ต้องไป นะแต่ถ้าไปแบบอุบัติเหตุอย่างนี้นะท่านเรียกว่าเป็นอาการมรณะนะ ตาย ก่อนเวลาหรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะตายแต่ก็ต้องตายก่อน เรียกว่ากรรมมาตัดรอนนั่นเองนะกรรมก็เกิดจากความประมาทนั่นแหละ นะถ้าต่างคนต่างมีสติสัมปชัญญะ นะไม่ขับเร็วจนเกินไป นะก็จะทำให้ความปลอดภัยก็จะมีนะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเรา นะเร่งรีบ นะ หรือว่า นะไม่ได้ควบคุมนะความเร็วนะ ฉะนั้นโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันจึงมีสูงมากตามถนนต่างๆเป็นเรื่องแทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว นะอุบัติเหตุเพราะว่ายุคสมัยปัจจุบัน การขับขี่รถเป็นเรื่องปกตินะ ฉะนั้นการเดินทางไปเดินทางมาเนี่ย โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจึงมีสูงมากนะฉะนั้น เราต้องมีความระมัดระวังนะให้มากนะต้องมีสติสัมปชัญญะ นะยิ่งบางคนไปนะกินเหล้าด้วยนะฮึกเหิมอย่างนี้นะ อยู่วัยคึกคะนองนะ ก็เสี่ยงที่จะเป็นอุบัติเหตุได้ทำให้เสียชีวิตนะหรือไม่ก็จะพิการอย่างนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมา ฉะนั้นก็เป็นคติเตือนใจนะอัปปมาโทอมตังปะทังปมาโทมัจจโนปะทัง นะความ นะ ไม่ประมาทเป็นหนทางไม่ตายความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายท่านบอกไว้ใช่หรือไม่นะ เราประมาทแป๊บเดียว นะ ถ้าเราไม่ไปชนคนอื่นคนอื่นก็จะมาชนเรานะ บางอย่างเราไม่ได้ประมาทแต่คนอื่นประมาทก็มีนะฉะนั้น อุบัติเหตุไม่ใช่เกิดได้นะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งบางทีไม่ใช่เกิดกับเราแต่เกิดฝั่งอื่นนะบางทีเกิดไม่ได้เกิดจากคนอื่นเกิดจากเราอย่างนี้นะ นั้นมันโอกาสที่มันจะหรือว่าเกิดทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายต่างประมาท ก็ทำให้เกิดปัญหาได้ ฉะนั้นก็จะให้อยากให้ระมัดระวังมากขึ้น นะการตากข้าวถ้าเรา มีที่นะ เห็นผู้ใหญ่ประกาศว่ามีที่บางเหมือน สนามโรงเรียนอย่างนี้กว้างน่าจะไปตากสนามโรงเรียนบ้าง ตามโคกตามนะตรงไหนที่ไม่ใช่หนทางก็จะดีที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยง ถ้าพวกเราช่วยกันนะ ก็ทำให้อุบัติเหตุตัวนี้มันก็จะอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ นะฉะนั้นบางทีเราก็ประมาทก็เคยทำมาอย่างนี้นานแล้ว แต่อย่าลืมว่าการตากข้าวตามถนนเนี่ยเห็นว่าผิดกฎหมายนะฉะนั้นเราต้องเคารพกฎหมาย ถ้าต่างคนต่างเคารพกฎหมายปัญหาต่างๆมันก็จะเกิดน้อยลง งานนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะช่วยกันเตือนกันบอกกัน นะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดนะแต่พอเกิดมาแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา บางอย่างก็คาดไม่ถึงนะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอุบัติเหตุไม่มีใครอยาก ให้เกิดนะแต่บางทีเกิดจากความประมาทนั่นเอง นะฉะนั้นบางอย่าง มันคิดเราคิดแบบง่ายๆนะเอาความสะดวก นะก็เคยทำแบบนี้มานานแล้วเคยตากแบบนี้มานานแล้ว นะก็เลยทำให้ นะบางทีก็เป็นเรื่องปกติ นะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องนะต้องเข้มงวดมากขึ้นนะต้องมีระเบียบนั่นแหละ นะถ้าเรามีระเบียบมันก็จะ หลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นนะโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็จะน้อยลงนะ แต่ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุจะมีความเสี่ยงสูงมากนะ ฉะนั้นก็ฝากไว้นะ สำหรับงานศพทางเจ้าภาพก็ไม่ได้เตรียม ล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นงานศพใครก็ตามอีกนะเราไม่รู้ว่า คนเราจะตายวันไหนนะ ในเมื่อคนเราไม่รู้ว่าจะตายวันไหนก็เลยไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจไม่ได้เตรียมงบประมาณที่จะมาจัดกิจกรรม นี้นะฉะนั้นเราต้องช่วยกันญาติพี่น้องต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ ถ้าร่วมด้วยช่วยกันก็ทำให้งานนั้นผ่านพ้นไปได้ นี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากนะเพราะว่าเป็นงานแบบปึ๊บปั๊บเลยนะ เป็นงานด่วนจริงๆทำบุญก็ทำบุญแบบด่วนจริงๆนะ ฉะนั้นการบริหารจัดการจึงเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะวัดเรา นะพยายามให้ประตังส่งไปที่วัดอย่างนี้เลยจะมีมากมีน้อยไปช่วยกัน พอถึงเวลาก็เสร็จเหมือนกันนะมันประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย นะ ง่ายต่อการบริหารจัดการนะอยู่ที่วัดเนี่ย วันแรกจนถึงวันตักบาตรจนถึงวันสุดท้ายเนี่ย ก็จะทำให้การบริหารงานง่ายขึ้นนะ เพราะว่าอยู่จุดเดียวนะไม่ต้องเคลื่อนย้ายไม่ต้องนะย้ายไปย้ายมานะพระก็ไม่เหนื่อยโยมก็เหนื่อยไม่มาก นี่คือการบริหารแบบสมัยใหม่บริหารแบบในเมือง อย่างในเมืองเขาก็ทำแบบนี้แหละมันง่าย ฉะนั้นชุมชนของเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะเราเห็นความแตกต่างว่าอยู่ในบ้านเป็นยังไงเราเห็น มานานแล้วเห็นมาเยอะแล้วนะ แต่พอมาไว้ที่วัดความแตกต่างมันเกิดขึ้นนะความเรียบง่าย สถานที่ก็มีอยู่แล้วโยมไม่ต้องไปกางเต็นท์ไม่ต้องไปเก็บเต็นท์ นะไม่ต้องไปขนจานขนถ้วยนะเดี๋ยวก็เข้าในบ้านแล้วเอามาส่งวัดวุ่นวาย แต่พอเราอยู่แบบนี้เนี่ยมันง่าย นะจานก็อยู่ที่ครัวในวัด ห้องน้ำห้องสุขาก็มีพร้อมนะ เครื่องอำนวยความสะดวกจะถือว่านะดีกว่าแต่ก่อนเยอะนะ ฉะนั้นเราทำให้ง่ายก็ง่ายทำให้ยากก็ยากโดยเฉพาะช่วงนี้ญาติโยมเริ่มเกี่ยวแล้วนะเวลาก็ไม่ค่อยมี ฉะนั้นเราก็บริหารจัดการช่วยกัน ยิ่งของปัจจุบันนะมีราคาสูงนะค่าครองชีพสูงเราจะต้องนะ ต้องประหยัดถ้าไม่ประหยัดเราก็อยู่ไม่ได้นะ พยายามไม่ให้ตัวเองต้องเดือดร้อนมากนะฉะนั้นการบริหารจัดการเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเรามีงบน้อยเราก็ไม่ต้องเอาไว้หลายคืน นะบางศพสวดคืนเดียววันที่2เผาวันที่3ตักบาตรเสร็จ3งาน3วันเสร็จแบบนี้ก็มีเรียบง่ายนะ ถ้าเราคิดว่ามันเร็วเกินไปก็สวดต้องคืนก็ได้วันที่3นะฌาปนกิจศพวันที่4ตักบาตรนะก็ถือว่าไม่มากไม่น้อย นะอันนี้คือสำหรับเจ้าภาพที่ไม่มีงบประมาณ แต่สำหรับเจ้าภาพที่มีงบประมาณก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะ เพราะนั้นเราก็ต้องปรึกษากัน ญาติพี่น้องนั่นแหละปรึกษากันเอาแบบไหนมันตามกำลังงบที่เรามีนะ พยายามบริหารให้ลงตัวนะอย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะเนื่องจากการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็ไม่ได้ง่ายไม่ว่าแต่โยมพระก็ยังอยู่ยากนะต้องประหยัดนะต้องประหยัดค่าใช้จ่าย นะถ้าเราไม่ประหยัดแล้วค่าครองชีพหรือว่าค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มมากขึ้นนะดังนั้นการประหยัดไว้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรนะ สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพนะทุกๆนะคณะ ได้มาและก็ญาติโยมที่มาร่วมฟังในวันนี้นะ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งบุญกุศลไปให้แก่ นะคุณเจ้าวริศยามดีตลอดถึงเหล่าเทวดารักษาสัตว์ทั้งหลาย ยมยักษ์ทั้งหลายนะเทวดาทั้งหลาย นะวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายจงอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบความสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ